SAMTEL หุ้นนอกสายตา น่าลงทุน เดี๋ยววันนี้เราไปทำความรู้จักบริษัทสามารถเทเลคอมจำกัดมหาชนกันค่ะ บริษัทแบ่งโครงสร้างธุรกิจออกเป็น สาม สายธุรกิจได้แก่ หนึ่ง สายธุรกิจโครงสร้างเครือข่ายการสื่อสารโทรคมนาคม Network Solutions ดำเนินธุรกิจด้านระบบสื่อสารโทรคมนาคม และเครือข่ายสื่อสารข้อมูลครบวงจร ตั้งแต่การให้คำปรึกษา สำรวจ ออกแบบ ติดตั้งและวางระบบ รวมถึงการบริหารจัดการแบบ Outsource Service ให้กับองค์กรภาครัฐและเอกชนชั้นนำได้แก่ บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชน ธนาคารออมสิน กลุ่มบริษัทปตท.จำกัดมหาชน เป็นต้น สอง สายธุรกิจเทคโนโลยีประยุกต์ด้าน ICT Enhanced Technology Solution ดำเนินธุรกิจให้บริการวางระบบโซลูชันด้านเทคโนโลยีสารสนเทศที่ผสมผสานและควบรวมเทคโนโลยีต่างๆ เพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้า รวมถึงโซลูชันเทคโนโลยีทันสมัยเฉพาะด้าน โครงการที่สำคัญในสายธุรกิจก็คือ ระบบอ่านหน่วยไฟฟ้าอัตโนมัติ ระบบสารสนเทศที่ดิน เป็นต้น และ สาม สายธุรกิจแอปพลิเคชันสนับสนุนด้านการประกอบธุรกิจ Business Application ดำเนินธุรกิจให้บริการโซลูชันและบริการด้านซอฟต์แวร์แอปพลิเคชัน ที่ช่วยเพิ่มขีดความสามารถและประสิทธิภาพในการดำเนินงานในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์ให้กับลูกค้า โดยมีโซลูชันหลักๆ เช่น ระบบ อี อาร์ พี หรือระบบบริหารจัดการทรัพยากรองค์กร ระบบงานหลักสำหรับธนาคาร Core Banking System ระบบชำระเงินผ่านเครือข่ายอิเล็กทรอนิกส์ e-Payment Solution ระบบการให้บริการแลกเปลี่ยนข้อมูลทางการค้า อี ดี ไอ Electronic Data Interchange และระบบ e-Learning ในส่วนของโครงสร้างรายได้ตามสายธุรกิจปี หกสาม นะคะ สายธุรกิจโครงสร้างเครือข่ายการสื่อสารโทรคมนาคม Network Solution มีรายได้ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบแปดจุดห้า ล้านบาท คิดเป็นสัดส่วนร้อยละ ยี่สิบห้าจุดเก้า สายธุรกิจเทคโนโลยีประยุกต์ด้าน ICT Enhanced Technology Solution มีรายได้ สองพันหกร้อยหกสิบหกจุดแปด ล้านบาท คิดเป็นสัดส่วนร้อยละ สี่สิบแปดจุดสี่ และสายธุรกิจแอปพลิเคชันที่สนับสนุนด้านการประกอบธุรกิจ Business Application มีรายได้ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบสี่จุดสี่ ล้านบาท คิดเป็นสัดส่วนร้อยละ ยี่สิบห้าจุดเจ็ด รวมรายได้ปี หกสาม ทั้งหมด ห้าพ พันห้าร้อยเก้าจุดเจ็ด ล้านบาท ลดลงจากปี หกสอง จำนวน สามพันห้าร้อยแปดสิบเอ็ดจุดเจ็ด ล้านบาท สาเหตุเกิดจากธุรกิจแอปพลิเคชันสนับสนุนด้านการประกอบธุรกิจ Business Application รายได้ลดลง สองพันหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดเก้า ล้านบาท เนื่องจากปี หกสอง บริษัทมีการรับรู้รายได้โครงการพัฒนาติดตั้ง และดูแลบำรุงรักษาระบบคอมพิวเตอร์ซอฟต์แวร์สำเร็จรูป สำหรับธุรกิจหลักระยะที่สองที่มีมูลค่าสูง และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จะอยู่ในช่วงของการให้บริการบำรุงรักษาระบบ ทำให้รายได้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ลดลง สายธุรกิจเทคโนโลยีประยุกต์ด้าน ICT Exchange Technology Solution มีรายได้ลดลง หนึ่งพันเก้าสิบห้าจุดสาม ล้านบาท โดยหลักมาจากการลดลงของรายได้จากบริการที่ให้กับสนามบินและสายการบินไม่ได้รับการต่อสัญญา เป็นงานให้บริการระบบตรวจบัตรโดยสารขึ้นเครื่องสำหรับสายการบิน คิวต์ และระบบคัดกรองผู้โดยสารล่วงหน้า แอป ที่เกิดจากผลกระทบโดยตรงจากโควิด สิบเก้า และสายธุรกิจโครงสร้างเครือข่ายการสื่อสารโทรคมนาคม Network Solution รายได้ลดลง สามร้อยยี่สิบสี่จุดห้า ล้านบาท สาเหตุมาจากมีการรับรู้รายได้ของงานตามสัญญาที่ลดลง ส่วนผลการดำเนินงานไตรมาส สอง ปี หกสี่ บริษัทมีรายได้รวม หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบสาม ล้านบาท เพิ่มจากช่วงเดียวกันของปีก่อน สี่ร้อยเก้าสิบแปด ล้านบาท หรือเพิ่มขึ้นร้อยละ สี่สิบสี่จุดสาม ส่งผลให้บริษัทมีกำไรสุทธิ สามสิบเอ็ด ล้านบาท ฟื้นตัวจากการขาดทุนสุทธิ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ล้านบาท ในงวดเดียวกันของปี หกสาม และในงวด หก เดือน ครึ่งปีแรกปี หกสี่ บริษัทมีรายได้รวม สองพันแปดร้อยหกสิบสี่จุดสามเจ็ด ล้านบาท เพิ่มขึ้นจากปี หกสาม หกสิบเจ็ดจุดสองห้า ล้านบาท และมีกำไรสุทธิต่อหุ้น ศูนย์จุดศูนย์แปด บาท ในช่วงครึ่งปีแรกของ SAMTEL เนี่ยมีการเซ็นสัญญารับงานไปแล้วกว่า หนึ่งพันเก้าร้อย ล้านบาท ทำให้ณสิ้นไตรมาส สอง ปี หกสี่ เนี่ยมีมูลค่างานในมือ Backlog เนี่ยรวมกว่า ห้าพันหกร้อย ล้านบาทนะคะ และคาดว่าสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะมี Backlog ไม่ต่ำกว่า เก้าพัน ล้านบาท และปัจจุบันบริษัทมีงานโครงการที่รับรู้รายได้ประจำหลายโครงการ อย่างเช่นงานโครงการระบบอ่านหน่วยมิเตอร์ไฟฟ้า งานรับเหมาวางระบบบริหารจัดการทรัพยากรองค์กร Enterprise Resource Planning อี อาร์ พี ของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค และอีกหลายโครงการที่เป็นรายได้ประจำของบริษัท ในไตรมาส สาม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีการเซ็นต่อสัญญางานบำรุงรักษามิเตอร์อัจฉริยะด้วยนะคะ ผู้บริหารคาดว่าจะมีรายได้เพิ่มขึ้นประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากปี หกสาม และสามารถพลิกฟื้นกลับมาทำกำไรในปี หกสี่ ได้ ถัดมามาดูในส่วนของกราฟเทคนิคกันบ้างนะคะ ก่อนหน้านี้ราคาเคลื่อนไหว sideway ในกรอบแถวนี้นะคะหกบาทสี่สิบ เจ็ดบาทสี่สิบห้า ประมาณนี้ไม่ผ่านสักทีนะคะ สังเกตว่าถ้ามีการ sideway เนี่ย ก้อนเมฆเขาจะสลับกันเขียวชมพูเขียวประมาณนี้นะคะ ส่วนราคาณปัจจุบันเนี่ยเริ่มมีการกลับตัวแล้วนะคะ มีการยก low เกิดขึ้น สังเกตนะ นี่นะคะ ยก low ขึ้นมา และถ้าราคาทะลุเมฆขึ้นไป และสามารถไปยืนเหนือเส้นเทนกังกับคิจุนได้ ก็จะต้องจับตามองนะคะ ถ้าเส้นเขียวตัดเส้นน้ำเงินขึ้นไป และราคายืนเหนือทุกเส้น ยืนเหนือเมฆด้วย อาจจะเป็นสัญญาณซื้อนะคะ และสังเกตได้จากปลายเมฆ อนาคตเขาบอกว่าเป็น uptrend ถ้าราคามันผ่านแถวๆนี้ไปได้เนี่ย อาจจะไปได้อีกไกลนะคะ สังเกตราคาที่เขาเคยทำไว้นะ เนี่ย ถ้าผ่านตรงนี้ไปได้เนี่ย อาจจะไปแถว แปดบาท เก้าบาท ประมาณนั้นนะคะ ก็ต้องไปทำการบ้านต่อนะ และบวกกับการคาดการณ์รายได้ปี หกสี่ ที่ฟื้นตัวกลับมามีกำไรด้วยเนี่ย เราก็ต้องเอาองค์ประกอบหลายๆอย่าง มาเป็นตัวช่วยในการตัดสินใจด้วยนะคะ สำหรับใครที่สนใจที่จะลงทุนในหุ้น Samtel เนี่ย ก็ต้องไปศึกษาเพิ่มเติม ไปทำการบ้านต่อแล้วก็สามารถมาแชร์แบ่งปันกันได้นะคะ และถ้าคุณอยากมีระบบเทรดอิชิโมกุง่ายๆแบบนี้ ที่สามารถบอกได้ว่าราคาปัจจุบันเนี่ยเป็นเทรนด์อะไร ซื้อถือหรือขาย หรือเทรนด์อนาคตสามารถบอกได้ว่าเป็น downtrend หรือ uptrend คุณสามารถเปิดพอร์ตหุ้นกับโบรกเกอร์ Finansia Cyrus นะคะ โดยเปิดพอร์ตหุ้นออนไลน์ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ แล้วก็ไม่มีขั้นต่ำในการเทรดด้วยนะคะ อนุมัติภายใน สิบ นาที หลังจากนั้นก็โหลดแอปพลิเคชัน Finansia Hero และเข้ามาใช้เครื่องมือในการเทรดอิชิโมกุได้เลยค่ะ สนใจเปิดพอร์ตสามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอ หรือคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะคะ ก่อนจากกันในวันนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป และถ้าไม่อยากพลาดสาระดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรอรับการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆก่อนใคร เจอกันใหม่คลิปหน้า Duang Money สวัสดีค่ะ